เข้าครัวกับกุ๊ก cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ครัวอัพเวล by กุ๊กครับ รายการที่จะพาคุณมา up skill การทำอาหาร up ทุกจานให้อร่อยขึ้น นี่คือสิ่งที่ผมไม่อยากพูดที่สุดแต่จำเป็นต้องพูดจริงๆครับ นี่คือ EP ที่ 12 นะครับเดินทางมาถึง EP ส่งท้ายใจหายครับ แต่ว่าคนเราก็ยังหายใจครับ ต้องไปกันต่อนะครับ วันนี้ไม่ต้องการแขกรับเชิญ ถ้าอะไร EP 1 เปิดมาผมก็อยู่คนเดียว EP นี้ผมก็จะปิดคนเดียวให้ได้นะครับ กลับมาโชว์เดี่ยวอีกครั้งจำได้ว่า EP ที่1เนี่ยเมนูที่ผมทำในครัวอัพเวล by กุ๊กเนี่ยคือเป็นรวมของดองทอด ซึ่งถ้าย้อนไปคิดตอนนั้นเนี่ย ง่ายเกินไปหรือเปล่า เราเนี่ยได้เคี่ยวกรำฝึกฝน ฝึกปรือ up level ฝีมือมาจนถึงวันนี้แล้วนะครับ มันก็จะต้องเอาเลือกเมนูที่มันแบบ up skill ขึ้นมาอีก up level ขึ้นมาอีก รับรองว่าไม่เคยเห็นที่ไหน ผมจะรวมเอาสิ่งที่ผมชอบทั้งหมดตั้งแต่เด็กจนโตมาเลย มารวมไว้ในจานเดียวธีมวันนี้ครับ up level อาหารจานโปรดสูตรลับเฉพาะสไตล์ว่านนี่นะครับคือถ้าเกิดว่าดู EP คุณแม่นะจะทราบเลยว่าแม่บอกว่าผมชอบทานอะไรสุดแม่บอกก๋วยเตี๋ยว วันนี้นะครับเมนูที่ผมจะทำให้กับคนดูได้ดูนะครับก็คือเกี๊ยวกุ้งทอดซุปต้มยำรวมเอา3อย่างที่ชอบมาอยู่ในเมนูเดียวกันเลยมีเกี๊ยวกุ้งมีซุปต้มยำแล้วก็มีผักทอดมีสมุนไพรทอดชนิดต่างๆนะครับสารอาหารครบถ้วนความอร่อยครบถ้วนนะครับเริ่มยังไงไปดู หลายท่านนะครับมีความสงสัยในตัวเองมากถามผมว่าเฮ้ยโอ้ยคุณทำงานมากับครัวอัพเวล by กุ๊กเนี่ย skill เพิ่มขึ้นบ้างไหมผมจะบอกเลยว่าเพิ่มอย่างเต็มประสิทธิภาพนะครับวันแรกที่มาอาจจะมี2คะแนนวันนี้เนี่ยไม่ต่ำ4ต่ำ5หรือ7ด้วยซ้ำ21 วัตถุดิบที่อยู่ตรงนี้ผมจะจัดการด้วยความแบบคล่องแคล่วว่องไวนะครับขั้นตอนนี้ง่ายมากผมจะบอกเลยนะว่ามันก็มีแค่มีผัดมีตำมีทอดแล้วก็กินก็คือแค่นั้นเองจะไปยากเย็นอะไรอ้าวเราเริ่มจากการตำพริกต้มยำก่อนนะฮะก็จะมีพริกแห้งนะครับตะไคร้เกลือผิวมะกรูดนะครับข่าแล้วก็หอมแดงนะครับ ไม่ยากเย็นไม่ยากเย็นมับเข้าไปใส่เข้าไป
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน ถ้าเธอมี
ที่แค่ตำก็เผ็ดแล้วอะตำเข้าไปฮะตำหากคุณอยู่บ้านแล้วอยากไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับอยากจะ cardio ง่ายๆหรือว่าจะ weight training นะครับให้เลือกใช้สากที่ใหญ่กว่านี้สักเล็กน้อยหลายแคลเหมือนกันนะฮะ มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทาดาพักไว้ก่อนนะแล้วเราก็จะมาห่อเกี๊ยวกันวันนี้เราก็จะใช้ง่ายๆฮะเกี๊ยวกุ้งเลยเกี๊ยวกุ้งนี่คือกินง่ายเข้ากับทุกเพศทุกวัยข้างนอกกรอบข้างในเด้งๆหน่อยก็จะมีแผ่นเกี๊ยวนะครับแล้วก็มีกุ้งบดแล้วก็ปรุงพริกไทยอะไรสักหน่อยนะครับปรุงรสสักหน่อยหนึ่งห่อเลยสูตรที่ผมกำลังจะทำนี้นะครับเหมาะกับการทาน2ท่านแต่วันนี้ผมคนเดียวผมก็กิน2เสิร์ฟ
เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย
5ตัวอันนี้ถือว่าได้ตัวประกันและได้มาตรฐานแล้วที่เหลือจะเป็น Creative Mode แล้วนี่ถ้าเกิดทำอีกสักซีซั่นหนึ่งเนี่ยผมจะห่อเกี๊ยวไว้รูปสะพานสังฮีให้ดูเลยเพราะว่าเวลผมจะไปแบบไปไกลแล้วนะมาต่อทำต่อกำลังสนุกเครื่องกำลังติดนะครับอย่าไปหยุดนะเราจะเข้าไปที่ขั้นตอนของการทอดกันแล้วครับวันนี้นะครับผมจะใช้น้ำมันถั่วเหลืองกุ๊กที่มีประโยชน์อย่างมากมายและยังมีสิ่งสำคัญอย่าง Omega 3ครับช่วยบำรุงสมองและการจดจำนะครับอ้าวตอนนี้มาถึง EP สุดท้ายนี่นะครับทีมงานของเราก็เลยรวบรวมคำถามตลอด 12 EP นะครับที่หลายๆคนคอมเมนต์กันมานะบวกกับมาจากทางทีมงานของเราเองด้วยนะครับมาเป็น Q&A กันอ้าววันนี้ครัวอัพเวล by กุ๊กมี Q&A ด้วยนะคราวนี้เนี่ยคุณถามมาเลยผมตอบทุกคำถามอยู่แล้วระหว่างรอน้ำมันเดือดเชิญชอบเมนูไหนในครัวอัพเวล by กุ๊กมากที่สุดเพราะอะไรด้วยจะเป็นเมนูที่ทำกับพี่โจ๊กมันจะเป็นสปาเกตตี้ผัดเหมือนอารมณ์แบบน้ำพริกอ่อง อันนั้นคืออร่อยมากอันนั้นคือรสชาติแบบมีความเป็นไทยด้วยแล้วก็ได้ทานกับเส้นพาสต้าอย่างเงี้ยผมว่ามันพอดีกันแขกรับเชิญที่ทำให้เซอร์ไพรส์และประทับใจมากที่สุดน่าจะเป็นมิวเพราะว่าคือตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยไม่เคยเห็นมิวเข้าครัวเลยมิวสุภสิทธิ์ครับ ผมบอกเลยเป็นไงมิวเป็นไง
สวัสดีครับ ครับ ไข่เจียวครับเชี่ยวชาญครับผม
ไข่เจียวเราเชี่ยวชาญคนที่ไม่ค่อยได้เข้าครัวเนี่ยครับพอได้มาลองหยิบลองจับลองถือเนี่ยเขาก็ทำได้แล้วพอได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเขาก็ทำได้ดีขึ้น2ไส้นะครับวันนี้เฮ้ยอะไรนั่นน่ะพ่อ ทำครั้งแรกอาจจะเกรงแต่ครั้งสุดท้ายที่มาเนี่ยก็ดูรีแลกซ์ก็สบายๆแขกรับเชิญที่ทำให้ปวดหัวที่สุดน่าจะเป็นคุณปอมแปมยายปอมแปม อุ้ย อุ้ย นี่คุณรู้ไหมคุณเดี๋ยวคุณควบคุมก่อน
เป็นมิกกี้เมาส์
กูว่าแล้ว คุณปอมแปมเนี่ยเขาเป็นคนทำอาหารอยู่แล้วแต่พอมาถึงเนี่ยทำเป็นมึนซะอย่างนั้นทำเป็นแบบอะไรก็งงไปหมดก็ทำให้ปวดหัวพอสมควรครับเมนูไหนที่ยากและท้าทายที่สุดน่าจะเป็นเบนโตะของพี่อาร์ตมารุตครัวอัพเวลคลิปนี้ออกไปนะครับก็จะเป็นภาพเพื่อน2คนเพื่อน18ปี2คนคนหนึ่งปั๊มผักเป็นรูปสัตว์คนหนึ่งปั้นแฮมเบอร์ก
โอ้ยนั่น
มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะ แต่พอเราจะ up level ปุ๊บเนี่ยเราต้องทำเป็นหมี คือวาดรูปหมียังไม่สวยเลยนะ แต่ต้องมาจัดข้าวจัดลูกเกดเป็นหมีแล้วให้ลูกเปิดมาแล้วก็รู้สึกอยากเจริญอาหารอย่างเงี้ยไปยากเหมือนกันฮะ มีเมนูไหนที่ฝันไว้ว่าอยากจะทำแล้วยังไม่ได้ทำ ในครัวอัพเวลซีซั่นนี้ เอาจริง ๆ เลยนะ ผมมาอยากทำแบบลิ้นวัวตุ๋นนะคือชอบทานมากเลยแต่ก็แค่คิดจะเริ่มก็ยากแล้วอะ
เธอได้ up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับฉันใกล้กัน
โอ้ยทอดผักกันต่อนะฮะ ถัดไปครับมาทอดใบมะกรูดกันนะครับ
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้รับ
เสร็จแล้วใบมะกรูดปักตะไคร้นะครับ
ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย
ต่อนะ คนดูดูทันนะฮะ ผมอาจจะไปไวหน่อยนะครับแม่คนดูใจเย็นๆนะครับ ต่อไปเนี่ยเราทอดใบมะกรูดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ทอดตะไคร้เสร็จแล้ว คราวนี้จะเป็นผักบุ้งนะ เราก็หั่นเป็นฝอยๆไว้ซะ แล้วก็ชุบแป้งนะครับ
เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย
คือถ้าเกิดคุณมืออาชีพนะครับ อยากจะถักเป็นรูปราศีประจำเดือนเกิดอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าอย่าถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ดีและไม่ดีในคำถามเดียวกันนะครับคำถามถามว่าจะเลือกร้องเพลงกับทำอาหาร คนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยครับสามารถทำอะไรได้หลายอย่าง วันไหนคุณต้องทำอะไรคุณรับผิดชอบหน้าที่ของคุณให้ดีนะครับผมไม่จำเป็นต้องเลือกคำถามนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเลือกครับอย่างรายการนี้ผมก็ร้องเพลงประกอบด้วยนะ ผมไม่เห็นต้องเลือกเลย ก็สุดท้ายเราจะทอดกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนะครับ คนดูฮะเอาไปแช่น้ำก่อนนะ แล้วก็เอามาบีบน้ำออก อันนี้เป็นความรู้ที่ผมร่ำเรียนมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จบหมวดหมู่การทอดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวลำดับต่อไปนะครับ เราจะไปผัดซอสต้มยำกันนะครับเคลียร์น้ำมันกันก่อน ผัดซอสต้มยำกันเถิดครับ เราจะได้รีบจัดลงจานแล้วก็โกยมันลงไปในท้องซะให้เรียบร้อยนะครับ ระหว่างรอร้อนสักแป๊บเดียวนะครับเล่าให้ฟังก่อนว่าซอสต้มยำที่ว่าเนี่ยมันต้องขั้นตอนแล้วก็มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนะครับที่เราตำมาไว้แล้วเรียบร้อยใช่ไหมพริกแกงต้มยำเนี่ยก็จะมีหมูสับนะครับน้ำปลานะครับมะนาวน้ำพริกเผานะครับแล้วก็กะทิแล้วก็มีน้ำเปล่าเอาไว้เผื่อมันจะเหนียวจนเกินไปนะคนดูครับทีมงานครับความฉุนจะเริ่มใน 3 2 1 ฟึบ แล้วเฮ้ยมันหอมแบบมีข่ามีมะกรูดขึ้นมาเลยว่ะเจ๋งว่ะ
เมนูจานไหนที่เธอถูกใจ และชอบทาน ถ้าเธอมีฉันรับรองว่าทำให้เธอได้
โอเคครับ กะทิ เยอะหน่อยก็ได้นะเพราะมันจะเป็นซอสที่ราดใช่ไหมฮะ
up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย สนุกด้วยกันอีกครั้
เอาแล้วอร่อยเลยอ้าวโอเคครับเดี๋ยวเราจัดจานกันนะครับนะฮะคุณลูกค้ารีบจองคิวนะฮะคิวปีหน้าค่อนข้างแน่นเหมือนกันนะฮะ
ให้เธอได้ up level สักหน่อย ชวนทำเรื่องเล็กเป็นเรื่องอร่อย ให้เธอกับฉันใกล้กันอีกหน่อย สนุกด้วยกันอีกครั้ง เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน
ชิมชิมชิมเกี๊ยวหนึ่งตัวเครื่องทอดต่างๆผักบุ้งตัวซอสต้มยำด้วยนะ ปึ๊บ นะฮะ เดี๋ยวมากรูดหน่อย อร่อยมากเลยรู้สึกดีนะรู้สึกดีอยู่ว่า ได้นะว่ะนะครับใครชอบอะไรกุ้งแห้งทอดอะไรเงี้ยกินตามไปเลย ก็มีตะไคร้ ทุกอย่างที่มันทอดกรอบด้วยน้ำมันที่ดีนะครับแล้วมาโดนกับซอสต้มยำที่เราผัดเมื่อมันอร่อยมากได้เลยคุณเองก็สามารถทำตามกันได้ง่ายๆนะครับเพียงแค่คุณมีตัวช่วยที่ดีและมีคุณภาพอย่างน้ำมันพืชกุ๊กจะสร้างสรรค์เมนูไหนก็อร่อยและมีประโยชน์ด้วยนะครับหาซื้อได้ตามร้านค้าชั้นนำทั่วไปเลยนะครับโอ้ยไม่อยากให้จบไม่อยากให้จบแต่ถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็น EP ส่งท้ายสำหรับครัวอัพเวลนะครับคุณยังสามารถรับชมย้อนหลังได้ทุก EP เลยนะครับที่ YouTube Cook Healthy Family นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปเล่นฟิลเตอร์นะครับทั้งใน Instagram Facebook นะครับ search คำว่าครัวอัพเวลคุณก็จะเจอเลยทันทีนะครับแล้วก็สำคัญคือถ้าดูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณคนดูทุกคนนะครับที่ติดตามชมกันมาตลอดทุก EP นะครับทุกกล้องเลยนะครับ ขอบคุณนะครับรวมถึงกล้องกว้างรวมถึงกล้องเบื้องหลังนะครับขอบคุณนะครับแขกรับเชิญทุกคนที่มาด้วยไมตรีเป็นอย่างดีนะครับเริ่มจากน้องมิวสุภสิทธิ์นะครับคุณโอ๊ตปราโมทคุณหยาดพิรุณยายป๋อมแปมนะครับพี่โจ๊กโซคูนะครับพี่ทอมอิสรานะครับพี่เหว่งเทพลีลานะครับพี่อาร์ตมารุตแล้วก็คุณแม่ผมเองด้วยนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณน้ำมันพืชกุ๊กนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับคุณเองก็เช่นกันนะครับคือถ้าจะประกอบอาหารหรือว่าจะมีมื้อสำคัญมื้อที่ up level ของคุณขึ้นไปนะครับอย่าลืมเลือกใช้น้ำมันในการประกอบอาหารที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองและคนที่คุณรักแล้วก็อย่าลืมคิดถึงกุ๊กด้วยนะครับขอบคุณมากจนกว่าได้เจอกันอีกนะครับครัวอัพเวลลาตรงนี้เลยสวัสดีครับขอบคุณครับ bye ครับ
เข้าครัวกับกุ๊ก Cooking ด้วยกัน ให้เราได้ลับฝีมือทุกวัน ชวน level up ขึ้นไปด้วยกัน เข้าครัวอัพเวลเลย